สิ่งสำคัญในเรื่องของการเคลื่อนไหวก็คือในเรื่องของการจัดท่าทางนะคะ ของเด็กที่จะให้เด็กได้มีส่วนในการที่จะเคลื่อนไหว เราจับขาน้องนะคะ แล้วก็หมุนลักษณะหมุนแบบนี้นะคะ ในขณะที่ข้างบนบริเวณหัวไหล่เขาก็จะหมุนกลับไปด้วยนะคะ หมุนคว่ำอันนี้คือการเคลื่อนไหวนะคะ สังเกตศีรษะของเด็กนะคะ ในขณะที่เด็กยก หมุนนะคะ ลักษณะแบบนี้ไปช้าๆไปช้าๆขาของเด็กในขณะที่น้องเกร็งลักษณะแบบนี้เรา ให้เขางอเหยียดนิดนึงนะคะ แล้วก็จับงอลักษณะแบบนี้แล้วก็หมุนไปพร้อมกัน 1 2 3 ให้จังหวะน้องหมุนตัว สังเกตได้เลยว่าทั้งขาและศีรษะของเด็กแขนนะคะ จะไปด้วยกัน ถ้าน้องฝึกบ่อยๆ จะพัฒนาในเรื่องของการเคลื่อนไหวแล้วก็นำไปสู่การกลิ้งตัวด้วยตัวเองนะคะ ขาที่เกร็งอันนี้ถ้าเราน้องยังไม่พร้อมรออีกนิดนึงนะคะ รออีกนิดนึงเห็นไหมคะการเคลื่อนไหวของบริเวณข้อสะโพก ของเขา อันนี้เขาหมุนด้วยตัวเองนะคะ ครูแค่มีส่วนช่วย แสดงว่าน้องเรียนรู้แล้ว อีกนิดนึงนะคะ พร้อม งอขา งอขานิดนึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ข้างล่างยังไม่พร้อม เดี๋ยวรอแป๊บนึง ถ้าเขาไม่พร้อมเขาเกร็งนะคะ เราลูบนิดนึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่คือการเคลื่อนไหวอาจจะต้องรอนิดนึงนะคะ ลูบแล้วให้น้องงอเข่าก่อนนะคะ เห็นไหมคะ การงอเข่าจะช่วยให้เขาเคลื่อนไหวและพลิกคว่ำ ไปพร้อมๆกัน ข้างบนสังเกตข้างบนได้เลยค่ะ ศีรษะกับหัวไหล่นะคะ กลับมาสู่ท่านอนหงายเหมือนเดิม ระหว่างหัวไหล่นะคะลำตัวพวกนี้ต้องสัมพันธ์กันหมดจับงอขาแป๊บหนึ่งถ้าเกร็งจับงอเหมือนเดิม หมุนข้อสะโพกพลิกคว่ำ ชันคอ จับงอก่อนนะคะ งอก่อน งอก่อนพร้อม หมุนตัว คุณแม่รอรับ อันนี้ลักษณะอีกหนึ่งนะคะเตรียมตัว 1 2 3พลิกคว่ำ แป๊บหนึ่งนะคะ งอสะโพกก่อนลูกงอสะโพกก่อน
ตัวเอง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง 1 2 3ไปเลย
เก่งมาก
เก็บมือจังหวะที่หนึ่งนะคะเตรียมตัวช่วยนิดหน่อยงอสะโพก แขนต้องเหยียด แขนต้องเหยียด เตรียมตัวยกศีรษะขึ้น1 2 3
ต้องเหยียดแขนขึ้นบนก่อน
เหยียดแขนขึ้นบนก่อน ขึ้นขึ้นขึ้นตั้งลำตัวตั้งคออย่างนี้ถูกต้อง เตรียมตัวนะ1 2 3ปล่อย พยายามช่วยตัวเอง1 2 3ไปไป
ยกแขนขึ้นลูก
ผู้ฝึกกระตุ้นที่แขนนิดนึง กระตุ้นที่แขนนิดนึงเห็นไหมน้องพยายามมากๆนะคะแต่ว่าแขนจะติดเพราะฉะนั้นมันจะไปไม่ได้ ยกศีรษะขึ้น ตั้งแขนนี้ล่ะ การที่จะลงไปสังเกตเช็คดูนะจะต้องเอาศีรษะลงไปก่อนนะ แล้วก็ช่วยงอในเรื่องของสะโพกนิดนึงเตรียมตัว1 2 3ไป
โอเค
เป็นไง
ยกคอขึ้น
พร้อมนะโมนอนลง กรณีของน้องนโมน้องนโมเคลื่อนไหวด้วยตัวเองได้แล้วเพราะฉะนั้นการกลิ้งตัวจะช่วยให้เขาเนี่ยพัฒนาดีขึ้นในเรื่องของการนั่งนะคะ นโมเตรียมตัว ยกศีรษะ เยี่ยมตั้งศอกขึ้น แล้วก็หมุนตัวหมุนตัวลงเนี่ยไปทางฝั่งนี้ลูกทางซ้ายเตรียมตัวลงช้าๆลงช้าๆ
นั่นแหละเก่งมาก อ่า เก่งมากเยี่ยม
เก่งนะเนี่ย
ไปเลยไปให้ถึงพี่กอ เก่งมาก อ่า